นะครับ เรื่องของโคปาอเมริกากันหน่อยที่แข่งขันไปเมื่อช่วงเช้าก่อนแข่งนี่ก็ กว่าจะแข่งได้มีปัญหาเหมือนกันนะ เพราะว่าแฟนบอลที่ไม่มีตั๋วเนี่ย โอ้โห จะเข้าไปในสนามให้ได้อะ
ครับผมก็การจัดการในโคปาอเมริกาครั้งนี้เนี่ยก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับ อย่างวันก่อนเบียซ่าเองก็ออกมาด่าชุดใหญ่เลยว่าเหมือนกับบอลป่าเถื่อนนะครับ
ครับ
ขณะแข่งในในประเทศอเมริกานะครับ ที่อีกประมาณ สอง ปีเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยภาพที่ออกมาเนี่ยทั้งการเหตุการณ์ความรุนแรงของในแมตช์อุรุกวัยกับโคลอมเบีย ทั้งเนี่ยแมตช์นี้ก่อนเริ่มการแข่งขันที่มีปัญหาเรื่องตั๋วเนี่ยเรื่อง ไม่สามารถจัดการผู้ชมที่ เข้ามาวุ่นวายในเรื่องของการไม่มีตั๋วได้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยโอ้โห
คือแสดงให้เห็นเลยแหละ
ใช่ครับ
แสดงให้เห็นเลยว่าการบริหารจัดการของคุณเนี่ย ห่วยแตกมาก
ใช่ครับ
นะครับ ก็ทำให้โหตามภาพเลย ถ้าบริหารจัดการดีจริงๆอ่ะเรื่องบัตรเนี่ยไม่มีปัญหานะ เพราะว่าอย่าลืมว่าบอลโลกหรือยูโรเนี่ยคนก็ดูเยอะ บอลโลกเนี่ยคนดูเยอะ แต่เขายังสามารถจัดการได้นะครับแต่เวลาไปทางฝั่งอเมริกาใต้เนี่ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ใช่ครับ
มักจะมีปัญหา นะครับสำหรับเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ เดี๋ยวดูผลการแข่งขันกันหน่อยครับเซียน
ครับผมก็อาร์เจนตินาเนี่ยกับโคลอมเบียเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับใน เก้าสิบ นาที ซึ่งเลโอเนลเมสซี่เนี่ยก็โดนเปลี่ยนตัวออกช่วงท้ายเกมด้วยเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ ซึ่ง ภาพที่ออกมาของเมสซี่เนี่ยต้องเรียกว่าผิดหวังพอสมควรเลยกับ กับเอ่อเหตุการณ์ในครั้งนี้ เพราะว่านี่จะเป็นโคปาอเมริกาครั้งสุดท้ายของเขาครับ
ดูเปลี่ยนตัวออกนาที หกสิบหก นะ เอาทางนิโคลัสกอนซาเลสลงไปแทนแล้วภาพเนี่ยเนี่ยบวมเลย
ครับผม เนี่ยครับ โอ้โหข้อเท้านี่บวมเต่งขึ้นมาเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่า อาร์เจนตินาก็มีฮีโร่ครับในช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ยลาตาโรมาร์ติเนสเนี่ยที่ผลงานอาจจะ
ครับ
ไม่ถูกใจนักวิจารณ์ชาวไทยเท่าไหร่ในฟุตบอลโลกเนี่ยมาแก้ตัวในรายการนี้ได้สำเร็จครับ
ครับ
ยิงประตูเอาชนะโคลัมเบียไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ครับ ส่งผลให้อาร์เจนตินาเนี่ยคว้าแชมป์โคปาอเมริกาเป็นสมัยที่ สิบหก นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า แหมสุดยอดจริงๆ
มากสุด
มากสุด สิบหก สมัยนะ มากสุดกว่าทีมอื่นนะครับ มากกว่าอุรุกวัยเนี่ยที่เป็นแชมป์ สิบห้า สมัย ส่วนบราซิลเนี่ยเป็น เก้า สมัยครับ ปารากวัย ชิลี เปรูเนี่ยทีมละ สอง สมัย และโคลัมเบียที่เข้าชิงรอบนี้กับโบลิเวียเนี่ยเคยได้แชมป์หนึ่งสมัยด้วยกันนะครับผม
อืม
ซึ่ง นักเตะยอดเยี่ยมประจำแมตช์ชิงชนะเลิศครั้งนี้เนี่ยก็เป็นอังเคลดิมาเรียนะครับ
ครับ
เรียกว่าเสือเฒ่าเลยที่ได้ลงตัวจริงด้วยในเกมนี้ แล้วก็ยังสร้างความแตกต่างให้กับอาร์เจนตินาได้เสมอครับ โอ้โหเนี่ยชักภาพร่วมกันครับสาม senior ของอาร์เจนตินา นิโคลัสโอตาเมนดี้ เมสซี่ แล้วก็อังเคลดิมาเรีย
คนซ้ายเนี่ยเหมือนจะเลิกเล่นให้กับ อาร์เจนตินา นะครับ แต่ว่าอีกสองคนเนี่ยไม่รู้ว่า จะไปต่อกับอาร์เจนหรือเปล่า แต่แต่ว่าเมสซี่เองก็เคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านั้นว่า
ใช่ครับ ยังไหวก็จะไปต่อ
ยังไหว
แต่ว่าอากัปกิริยาของเขาในรอบนี้ดูเหมือนจะ
อืม
เหมือนกับเป็นการบอกไกลๆว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายเลยครับ
อ่าเหมือนปฏิกิริยาเหมือนจะแบบเฮ้ยนัดสุดเหมือนจะเป็นนัดสุดท้ายของ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
กับทีมชาติอาร์เจนตินาแล้วเพราะว่าช่วงเจ็บเนี่ยถึงกับร้องไห้
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะอยากจะสั่งลาด้วยการยิงประตูสั่งลาอะไรประมาณนี้แต่ว่าสุดท้ายไม่ได้อยู่ในสนามนะครับคือ ต้องลุ้นกันด้วยนะครับว่าอาร์เจนเนี่ยเมสซี่จะเล่นกับอาร์เจนต่อหรือเปล่าเพราะว่าแชมป์โกปาเดี๋ยวไปเจอกับแชมป์ยูโร
ใช่ครับ
แล้วไฮไลท์มันอยู่ที่ยาเมา
น่าดูจริงๆ
อยากเจอเมสซี่แต่ก็ต้องดูว่าเมสซี่เขาจะเล่นต่อหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปเจอกันต่อนะใน
เจอกับเมสซี่โอ้โห
ในฟุตบอลรายการฟินาลิสซิม่านะปีสองพันยี่สิบห้า
นี่ครับ ลามินยามาลกับเลโอเนลเมสซี่เนี่ยครับในขณะที่เมสซี่เนี่ยโอ้โหยังอายุน้อยอยู่เลยนะครับตอนนั้น
อืม
ยามาลเนี่ยก็ประมาณอายุห้าเดือนครับในตอนที่เมสซี่เนี่ยอุ้มแล้วก็อาบน้ำนะครับเป็นการถ่ายปฏิทินร่วมกันเนี่ย
อ่าคือจริงๆภาพนี้ยาเมาเขาบอกว่าเก็บไว้นานแล้วนะ เก็บไว้นานแล้วทางครอบครัวเก็บไว้นานแล้วแต่ไม่อยากเปิดเผยเพราะว่ามันจะเป็นประเด็นนี้แหละที่เรามาพูดกันก็คือเรื่องของการเปรียบเทียบ
ใช่ครับ
นะพอมาเปรียบเทียบเนี่ยตัวเขาเองก็ไม่อยากถูกเปรียบเทียบเพราะว่ามันจะอาจจะส่งผลในเรื่องของความกดดันนะครับเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับก็เลยเก็บไว้แต่สุดท้ายภาพนี้ก็มีการเผยแพร่ออกมาแล้วก็กลายเป็น ไวรัลนะครับอยู่เราอยู่ในยุคที่ เด็กตอนนั้นอายุ ห้าหก เดือนจะมาแข่งกับเมสซี่แล้วอะนะปีหน้าเชื่อว่าถ้าเมสซี่ยังยังไหวอยู่นะครับยังไม่ได้เจ็บหรือว่ายังไม่แบบ สภาพร่างกายยังดีอยู่ก็เชื่อว่ามีโอกาสที่จะได้ดวลกับลามินยามาลแล้วก็เป็น story นะครับในเรื่องของโลกลูกหนังเหมือนกัน ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ